มันต้องเป็น อาวุธสุดท้ายคุณผู้ชมเรียบร้อยได้แล้ว skin รถ
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรดทุกคนนะครับมีกับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับตอบคำถามชมครับข้อสุดท้ายแล้วชมครับรับรถฟรีนะชม ก็ของวันนี้เป็นข้อสุดท้ายเนอะผมก็เคยบอกคำตอบมาเมื่อวานแล้วชมครับตอนแรกผมว่าเย็นแล้วผมว่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะแต่ว่า ผมกลัวชมครับว่าบางแล้วก็มันมีหลายช่องที่ทำคลิปไปแล้วนะผมก็เลยว่าเอ้ยคุณผู้ชมน่าจะรู้แล้วน่าจะดูหลายช่องแล้วป่ะ แต่ว่าผมก็กลัวว่าอาจจะมี เอฟ ซี บางคนที่แบบว่าเอ้ยไม่รู้นะผู้ชมครับเพิ่งเรียนเสร็จหรืออะไรเงี้ยหรือว่าดูช่องผมแล้วไม่ได้ดูช่องอื่นผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะไม่รู้ผู้ชมผมก็เลยมาทำคลิปบอกนะครับ ก็ไปดูกันเลย กดเข้าไปตรงที่สี่ก่อนเลยผู้ชมครับอย่างแรกผู้ชมแล้วก็กดไปเอามีคนส่งขวัญให้ ไม่ต้องส่งให้พี่แล้วก็ได้ผู้ชมครับคือพี่ได้ครบแล้ว โอ้ขอบคุณครับ แต่พี่ได้ครบแล้วผู้ชม โอเคผู้ชมแล้วก็กดเข้าไปที่คำถามผู้ชม โอเคคำถามคืออาวุธใดที่มีการสังหารมากที่สุดในปีที่ผ่านมาผู้ชมครับก็ เอ็ม พี สี่สิบ ผู้ชมครับ ถามว่าใช่ไหมพี่อันนี้แน่นอนใช่ไหมเพราะเมื่อวานพี่อ่านตรงนี้แล้วผู้ชมตรงที่รู้หรือไม่เรียบร้อยผู้ชมว่าถูกแน่นอนเพราะเมื่อวานที่พี่พาอ่านน้องก็ถ้าเกิดใครดูคลิปพี่เมื่อวานก็รู้อยู่พี่พาอ่านอยู่ไอ้ตรงนี้รู้หรือไม่เนี่ยว่าเออ เอ็ม พี สี่สิบ ปืนที่ว่าเนี่ยผมก็คิดพี่ก็คิดแล้วว่ามันต้องเป็น อาวุธสุดท้ายผู้ชมมันเรียบร้อยได้แล้ว skin รถ เรียบร้อยผู้ชมได้แล้วผู้ชมครับก็ใครตอบถูกครบหมดก็จะได้ไปผู้ชมครับถามว่าพี่ครับถ้าเกิดผมตอบไม่ครบผมจะได้ไหมกิจกรรมนี้อยู่จนถึงวันที่สามสิบ เอ็ดนะผู้ชมครับก็คือถ้าเกิดน้องลืมตอบน้องตอบไม่ทันสองวันสองวันสามวันเงี้ย น้องสามารถมาตอบใหม่ได้ผู้ชมก็คือมาตอบคำถามของวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะผู้ชมครับก็คือถ้าเกิดใครตอบยังไม่ครบห้าคำถามก็คือมันจะคำถามจะอยู่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดอ่ะวันนี้เพิ่งวันที่ยี่สิบสี่มีอีกหกคำถามผู้ชมครับมา มีอีกเจ็ดคำถามมาให้น้องตอบผู้ชมจนกว่าจะครบนะผู้ชมเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้นะครับได้แน่นอน โอเคผู้ชมคลิปนี้มาเร็วไปเร็วผู้ชมครับผมแค่มา บอกเฉยๆผู้ชมแล้วผมก็จะไปแล้วอยู่ผมต้องไปอาบน้ำก่อนผู้ชมครับยังไม่ทำกับข้าวเลยผู้ชมพอดีเพิ่งเลิกงานแล้ว skin รถที่เราได้มาก็จะเป็น skin คันนี้ผู้ชมโอ้ยสวยอยู่นะ เดี๋ยวคันนี้วะ คันไหนอะ คันนี้ผู้ชมมีหกเหลี่ยมอยู่หน้าโอเคผู้ชมครับ skin รถที่เราได้ก็คือคันนี้ผู้ชม ก็จะเป็นหนึ่งใน skin รถบิ๊กฟูตที่ได้ฟรีผู้ชมก็ได้มาผู้ชมครับถ้าเทียบกับ คันอื่นก็อันนี้ก็ฟรีเหมือนกัน อันนี้ก็ฟรี อันนี้ไม่แน่ใจว่าฟรีหรือเปล่า ก็โอเคคุณผู้ชมครับก็คืออาจจะไม่มีการตกแต่งที่ล้อแต่ว่าหน้ารถมันมีแสงคุณผู้ชมแล้วก็มีแสงไฟ ส่วนคันนี้คือคันปัจจุบันที่พี่ใช้อยู่ อืมคันไหนสวยกันแต่ปกติรถบิ๊กฟูดพี่ไม่ค่อยได้จับเล่นเท่าไหร่คุณผู้ชมครับแต่ว่าเอาคันนี้ใส่ต่อคุณผู้ชม แล้วก็กระเป๋าเดี๋ยวเปลี่ยนกระเป๋าเห็นว่าสายแจกว่าจะชวนไปเล่นคุณผู้ชมครับนอกรอบกับสายแจกคุณผู้ชมเขาบอกว่าใส่กระเป๋าเหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องใส่กระเป๋าเหมือนสายแจกกันนี่คุณผู้ชม โอเคก็ใส่กระเป๋าเหมือนใส่แจกคุณผู้ชมครับโอเคครับก็ตามนั้นชมคลิปก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมครับมาสั้นนิดนึงแล้วก็ไปไวนิดนึงคุณผู้ชมครับเพราะว่า รีบไม่ใช่หรอกเย็นแล้วคุณผู้ชมครับพอดีว่าเพิ่งเลิกงานไปทำสร้างปัญหาให้สายแจกมาคุณผู้ชมแล้วก็กลับบ้าน <laughs> สร้างปัญหาเสร็จผมก็หนีกลับบ้านคุณผู้ชม <laughs> ผมโหดไปละ ไปแล้วคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ